ลาวฉุนขาดอัดยับสื่อ NBT สื่อรัฐบาลไทย โง่และอวดฉลาด บอกว่าเป็นการดูหมิ่นคนลาวไม่มีเงินซื้อตั๋วรถไฟ ในปมความเห็นขัดแย้งในเรื่องรถไฟลาวจีนยังไม่สงบ สื่อรัฐบาลลาวอัดยับสื่อไทยบางคนไร้มารยาทจรรยาบรรณในการเสนอข่าวบิดเบือน ดูหมิ่นดูถูกคนลาวว่าไม่มีเงินซื้อตั๋ว ถามไม่ได้มาช่วยใช้หนี้ แล้วมาเดือดร้อนอะไรด้วยเล่า แล้วถ้าลาวเป็นหนี้จีน แน่หัดใช้สมองส่วนที่ฉลาดที่สุดก่อน ถ้าจะวิจารณ์ประเทศอื่น ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติประเทศลาวได้เผยแพร่คลิปวิดีโอบทความยาว สิบสองจุดสามศูนย์ นาทีในหัวข้อสายตาที่อคติของนักข่าวไทยบางคนต่อรถไฟลาวจีน มันก็มีเนื้อหาที่พูดถึงการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนในประเทศไทยบางแห่งเกี่ยวกับทางรถไฟสายนี้ที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม โดยมีคำพูดบางคำที่ค่อนข้างแรง เนื้อหาคร่าวๆของบทความก็มีดังนี้ ก็ได้บอกว่าโครงการทางรถไฟลาวจีนได้รับความสนใจจากสื่อในประเทศไทย มีการนำเสนอความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีสื่อบางสำนักที่ขาดความรู้ ความสามารถที่จะเป็นสื่อ สื่อที่ปากบ่ดี ได้ออกข่าวและวิพากษ์วิจารณ์ทางรถไฟลาวจีนในด้านลบ และเป็นการบิดเบือนความจริงด้วย ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้มีนักข่าวจากสถานีโทรทัศน์ ซึ่งเป็นของรัฐบาลไทยแห่งหนึ่งได้ออกข่าวว่าหลังจากที่ทางรถไฟสายนี้ได้เปิดใช้แล้ว คนลาวไม่มีปัญญาจะได้ขี่ เพราะว่าคนลาวมีเงินเดือนน้อย แต่ราคาค่าตั๋วรถไฟนั้นแพง ทำให้รถไฟนั้นขาดทุนเพราะว่ามีผู้โดยรถไฟนั้นขาดทุนเพราะว่ามีผู้โดยสารน้อย และรัฐบาลลาวจะไม่สามารถใช้หนี้ที่กู้ยืมจากจีนได้เลย และนี่ก็ถือเป็นการออกข่าวที่ขาดการวิเคราะห์อย่างรอบด้าน มันไม่ตรงกับความเป็นจริงทั้งเป็นการดูถูกกำลังซื้อของคนลาว และรัฐบาลลาวเป็นอย่างยิ่ง โดยคำพูดของสื่อแห่งนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนลาว ผ่านสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง ไปถึงการขาดจรรยาบรรณของผู้จัดรายการจากไทยคนนี้และแสดงให้เห็นถึงความโง่และอวดฉลาด เป็นการสร้างกระแสเพื่อให้คนมาชมรายการของตนเองด้วยวิธีสกปรก จะด้วยเป็นการอิจฉาคนลาวหรือจะมีจุดประสงค์ทางการเมืองหรือไม่ ก็ไม่ทราบได้เพราะว่าสถานีโทรทัศน์ที่นักข่าวไทยคนนี้ทำงานอยู่เป็นของรัฐบาลซึ่งต้องรับใช้ผลประโยชน์ของรัฐอยู่แล้วแต่ไม่ว่าด้วยเหตุข่าวไทยคนนี้เป็นการนำเสนอที่ผิดพลาดขาดการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบด้านและขาดจรรยาบรรณของสื่อมวลชนอย่างหนักในบทความก็ยังอธิบายว่าทางรถไฟลาวจีนเป็นโครงสร้างยุทธศาสตร์เพื่อเปลี่ยนจากประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลไปสู่การเป็นประเทศที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคและก็สอดรับกับข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของประเทศจีนถ้ารัฐบาลลาวไม่คิดละเอียดรอบคอบก็คงจะไม่กล้าตัดสินใจที่จะลงทุนร่วมกับรัฐบาลจีนในการสร้างทางรถไฟสายนี้ขึ้นหรอกเนื้อหาในบทความได้ระบุไว้ซึ่งการสร้างทางรถไฟไม่เพียงเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกต่อการเดินทางของประชาชนเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการขนส่งสินค้าการท่องเที่ยวการส่งเสริมการลงทุนการเชื่อมโยงกับภาคพื้นและกับภาคพื้นและอื่นๆซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแบบยั่งยืนที่ไม่เฉพาะสำหรับประเทศลาวเท่านั้นและจีนเท่านั้นและยังรวมไปถึงประเทศรอบข้างที่อยู่ติดกับลาวโดยเฉพาะประเทศไทยที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้อย่างมากด้วยเช่นกันซึ่งในบทความนี้ก็ยังได้นำคลิปในการให้สัมภาษณ์ของพันคำวิภาวันซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวที่ได้กล่าวกับสถานีวิทยุสากลแห่งประเทศจีนที่เรียกกันว่า ซี อาร์ ไอ ประจำลาวไม่กี่วันก่อนที่จะเปิดใช้ทางรถไฟนี้โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ก็มีสื่อมวลชนบางประเทศได้พยายามบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับทางรถไฟลาวจีนซึ่งถือเป็นการไม่หวังดีต่อประชาชนลาวและรัฐบาลชาชนลาวและรัฐบาลของลาวโดยในข่าวนั้นเขาบอกว่าจีนได้เข้ามายึดลาวหมดแล้วลาวเป็นหัวเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจของจีนหมดแล้วอันนี้ก็เป็นข่าวบิดเบือนเพราะว่าจริงแล้วนี่เป็นความต้องการของประชาชนลาวและข้าพเจ้าเคยบอกว่าเอาไหมห้าประเทศที่อยู่รอบๆลาวถ้าเส้นทางรถไฟสายนี้สำเร็จก็จะเป็นทางรถไฟสายแรกที่เกิดอยู่ในห้าประเทศซึ่งได้รับความสำเร็จไปด้วยและความมุ่งมั่นปรารถนาของประชาชนชาวลาวที่อยากมีแล้วเราก็อยากให้มีทางรถไฟแล้วมันผิดตรงไหนเพราะว่าทางรถไฟนั้นรับใช้มนุษย์รับใช้การขนส่งสินค้ารับใช้ผลประโยชน์ทางด้านการค้าและการท่องเที่ยวมันก็ยังมีผู้มาโจมตีอีกบอกว่ารัฐบาลลาวจะเป็นหนี้สินจีนมหาศาลจากทางรถไฟถูกผู้ที่เป็นหนี้คือบริษัททางรถไฟ ลาวจีน เมื่อบริษัทนี้เป็นผู้ที่ติดหนี้บริษัทก็ต้องเป็นผู้ที่จะหาเงินมาใช้หนี้นี้โดยได้รับการอุ้มชูสนับสนุนของสองรัฐบาลลาวจีนเป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว ในบทความก็ยังบอกต่อไปว่ารายงานข่าวที่ขาดจรรยาบรรณของนักข่าวคนนี้ซึ่งเป็นหนึ่งจากสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลไทยซึ่งได้วิเคราะห์ว่าคนลาวนั้นไม่สามารถจะขึ้นรถไฟลาวจีนได้เพราะว่ามีค่าตั๋วแพงนั้นถือเป็นการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดที่สุดเพราะว่าเป็นการนั่งมโนภาพของตนเองอยู่ในห้องทำงานคนเดียวโดยไม่ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาดูโลกภายนอกเลยเพราะว่าจากรายงานของหัวหน้าสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ทำให้ทราบว่าเพียงห้าวันหลังจากที่ทางรถไฟซื้อตั๋วรถไฟแล้วถึง ห้าพันห้าร้อย กว่าคนทั้งๆที่เปิดเดินรถเพียงสองเที่ยวต่อวันเท่านั้นและก็ยังมีผู้โดยสารมาซื้อตั๋วอย่างหนาแน่นต่อวันต่อมาอีกทุกวันด้วยซึ่งในบทความนี้ก็ยังได้สัมภาษณ์ตัวแทนของประชาชนลาวสื่อมวลชนลาวและประชาชนไทยทั้งหมดที่เห็นตรงกันว่าการกระทำของสื่อมวลชนไทยรายนี้เป็นการผิดมารยาทอย่างยิ่งที่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องราวของประเทศอื่นโดยไม่รู้ข้อมูลข้อเท็จจริงและนี่จะเป็นเนื้อหาที่วิจารณ์ก็ยังคงเป็นการดูถูกคนลาวอย่างมากด้วยก็ได้กล่าวว่าเรายังไม่เคยไปยุ่งเรื่องของประเทศไทยไม่เคยพูดดูถูกคนไทยแต่ทำไมจึงมาดูถูกคนลาวไม่มีมารยาทเป็นความเห็นของชาวลาวคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ในบทความนี้ด้วยก็ยังมีบอกว่าแล้วถ้าลาวเป็นหนี้จีนเขาเดือดยังมีบอกว่าแล้วถ้าลาวเป็นหนี้จีนเขาเดือดร้อนอะไรด้วยเขาไม่ได้มาช่วยลาวใช้หนี้ด้วยนี่ก็เป็นอีกความเห็นหนึ่งแล้วก็มีตัวแทนสื่อมวลชนชาวลาวได้เรียกร้องให้สื่อมวลชนไทยที่ทำข่าวเกี่ยวกับรถไฟลาวจีนต้องเดินทางเข้ามาสัมผัสกับรถไฟขบวนนี้จริงๆเมื่อลาวเปิดประเทศจะได้นำเสนอข่าวได้อย่างถูกต้องแล้วก็ในช่วงท้ายของบทความก็มีการใช้คำพูดค่อนข้างแรงบอกว่าการนำเสนอข่าววิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับทางรถไฟลาวจีนเป็นการบิดเบือนความจริงทั้งเป็นการดูหมิ่นคนลาวรัฐบาลลาวของนักข่าวสถานีโทรทัศน์ไทยในครั้งนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดเป็นครั้งแรกที่ผ่านมาก็มีสื่อบางสำนักของไทยได้เคยเสนอข่าวเกี่ยวกับทางรถไฟ ลาวจีนในลักษณะเดียวกันนี้ รวมถึงเสนอข่าวปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมลาวร้ายป้ายสีคนลาวและรัฐบาลลาวมาแล้วหลายครั้งจนนับไม่ถ้วน เมื่อถูกคนลาวนั้นไปทักท้วงและก็รู้ตัวว่าทำผิดบางสื่อถึงขั้นเข้าไปขอโทษสถานทูตลาวประจำประเทศไทยหรือขอโทษผ่านรายการของตนเองซึ่งคำพูดที่คนลาวได้ยินและคุ้นหูเป็นประจำก็คือขอโทษไม่ได้ตั้งใจหรือขอโทษที่รู้เท่าไม่ถึงการทั้งๆที่ทำงานในด้านสื่อมวลชนมาจนจะเกษียณอายุหรือพูดแบบชาวบ้านก็คือทำงานมาจนกระดูกจะเข้าหม้ออยู่แล้วอย่างไรก็ตามถึงมีการขอโทษซ้ำไปซ้ำมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่การนำเสนอข่าวของสื่อไทยบางสำนักเกี่ยวกับประเทศลาวก็ยังมีลักษณะวิพากษ์วิจารณ์บิดเบือนความจริงดูหมิ่นและเป็นการใส่ร้ายป้ายสีที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือปัญหานี้จะเป็นการเสี่ยมสอนการการจากรุ่นต่อรุ่นของสื่อไทยบางสำนักและอาจจะถือเป็นมาตรฐานไว้ว่าใครเสนอข่าวแตะต้องประเทศเพื่อนบ้านได้มากคนนั้นคือนักข่าวดีเด่นอันดับต้นๆในวงการเรื่องนี้ประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยต่างก็รู้ดีว่าพวกเขาเสียใจต่อการกระทำอัปรีและจันไรของสื่อเพียงหยิบมือเดียวที่พาให้พวกเขาต้องเสียหายเสียหน้าเสียตาไปด้วยหรือกล่าวได้ว่าปลาตัวเดียวเน่าไปทั้งข้องดังนั้นจากความผิดพลาดที่เกี่ยวกับการนำเสนอข่าวของทางรถไฟลาวจีนของนักข่าวคนหนึ่งในสถานีโทรทัศน์ของไทยซึ่งเป็นสถานีของรัฐในครั้งนี้ขอให้เป็นบทเรียนสำคัญที่สุดสำหรับสื่อมวลชนไทยที่ยังมีอคติมักวิพากษ์วิจารณ์นำเสนอข่าวที่ไม่มีมูลความจริงหรือข่าวที่บิดเบือนของประเทศอื่นทั้งยังพูดเป็นนิสัยพูดเพื่อยกตนข่มท่านหรือเอาดีใส่ตัวพูดเพื่อยกตนข่มท่านหรือเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ผู้อื่นการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับประเทศอื่นต้องเกิดขึ้นจากการใช้สมองส่วนที่ฉลาดที่สุดมีความละเอียดรอบคอบที่สุดและมีจรรยาบรรณของสื่อมวลชนถ้าคิดว่าประเทศตนเองอาศัยอยู่แล้วพัฒนาแล้วตนเองก็ต้องพัฒนาไปด้วยเพราะว่าการนำเสนอข่าวแบบยกตนข่มท่านใส่ร้ายป้ายสีประเทศอื่นเป็นแนวคิดของคนโง่และล้าหลังที่ไม่เคยได้รับการพัฒนาและหากยังคงกระทำแบบนี้ต่อไปนับวันก็จะไร้ญาติขาดมิตรซึ่งเนื้อหาในบทความนี้ไม่ได้ระบุว่านักข่าวโทรทัศน์ที่กล่าวนั้นเป็นใครแต่แทบตลอด สิบสอง นาทีของคลิปบทความได้ใช้ภาพของรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้โดยจัดโดยนายถนอมอ่อนเกตพลทางสถานีโทรทัศน์ NBT เป็นภาพแบ็กกราวด์โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันสื่อหนังสือพิมพ์ของรัฐได้ตีพิมพ์บทความเรื่องบางสำนักข่าวของไทยกินข้าวเฮือนโตโสเรื่องเฮือนอื่นนำเสนอข่าวขาดมูลความจริงถอดเนื้อหาบทความคร่าวๆได้ดังนี้โดยในบทความนั้นเขียนว่าไม่มีคนชาติใดบังคับให้คนอื่นมาทำตามแบบของชาติตนได้ชีวิตของคนชาติใดชาติหนึ่งก็เป็นเรื่องของชาตินั้นการไม่ก้าวก่ายไม่ล่วงล้ำไม่พูดถึงนั้นผู้นี้คือมารยาทของคนดีของคนมีสกุลยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้คนชาติอื่นโดยเฉพาะบางสำนักข่าวของไทยที่ได้ก้าวก่ายถึงจรรยาบรรณความรับผิดชอบหรือแตะต้องไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวพันกับตนเองหรือกินข้าวโตไปโสผู้อื่นในการสร้างกระแสโจมตีบิดเบือนความจริงของพวกเขาก็เป็นได้ซึ่งคนลาวเรารวมทั้งคนไทยส่วนมากก็ได้เห็นการเสนอข่าวที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับโครงการสร้างทางรถไฟลาวจีนที่ขาดข้อมูลความจริงขาดจรรยาบรรณของสื่อก้าวก่ายกิจการภายในระหว่างประเทศแบบเจาะจงขอยกปัญหาการกินข้าวเฮือนโตโสเรื่องเฮือนคนอื่น ของสื่อสำนักนั้นคือการกล่าวถึงหนี้สินที่สปปลาวได้กู้จากสปจีนว่าจะเอาความสามารถหรือจะหาเงินจากไหนเพื่อมาใช้หนี้ก้อนนี้รวมทั้งราคาตั๋วโดยสารรถไฟของลาวจีนเมื่อเทียบกับรายรับของประชาชนลาวแล้วก็คงไม่มีปัญญาจะซื้อตั๋วด้วยราคาแพงขนาดนี้ได้แล้วก็มีเรื่องในนามคนลาวผู้หนึ่งเมื่อเห็นข่าวแบบนี้แล้วก็เห็นว่าคลังปัญญาของผู้เสนอข่าวและบรรณาธิการของบางสำนักข่าวนั้นมีน้อยจริงๆเป็นการได้รับข้อมูลจากการเจาะรูเป่าเข้ามาใส่หูหรือว่าเจตนาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นซึ่งไม่สมควรซึ่งไม่สมควรการสร้างประเด็นบิดเบือนยกตนเองทำนองว่าเป็นห่วงและเดือดร้อนแทนคนลาวซึ่งเป็นการปั่นป่วนโดยหวังให้คนลาวนั้นเกิดความไม่พอใจต่อโครงการทางรถไฟนี้คือการอิจฉาเบียดบังไม่ยอมรับความจริงที่เห็นว่าประเทศลาวมีการพัฒนาเจริญศิวิไลดีขึ้นความจริงแล้วการพัฒนาทางรถไฟลาวจีนตั้งแต่นครเวียงจันทร์ไปถึงหลวงพระบางบ่อเต็นสปปลาวคุนหมิงสปจีนในตอนแรกได้ใช้ทุนก่อสร้างถึง ห้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นการลงทุนในในตามกลไกความร่วมมือรัฐต่อรัฐ จี ทู จี นั่นเองในขณะที่จีนได้เซ็นสัญญาร่วมชะตากรรมกับลาวแล้วจะไม่ปล่อยให้คู่ร่วมเสียผลประโยชน์หรอกและภายหลังรถไฟได้เปิดบริการในวันที่ สี่ ธันวาคมไปจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคนลาวหรือคนต่างประเทศที่อาศัยอยู่ในลาวก็ต่างต่อไฟ ไปปฏิบัติภารกิจไปท่องเที่ยวบางวันถึงกับต้องปิดขายตั๋วเร็วขึ้นเนื่องจากผู้โดยสารมีมากเกินไปและเป็นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อีกด้วยซึ่งตั๋วโดยสารนั้นมีหลายราคาขึ้นอยู่กับที่นั่งของแต่ละชั้นบนรถไฟสูงที่สุดก็คือตั๋วโดยสารจากสถานีโพนโฮงนครหลวงเวียงจันทร์บ่อเต็นตั๋วชั้นหนึ่งราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน กีบหรือ สองร้อยเก้าสิบสี่ หยวนจากนครหลวงเวียงจันทร์เมืองไซแขวงอุดมไซชั้นหนึ่งราคา สี่แสนสี่หมื่นสามพัน กีบหรือ สองร้อยสี่สิบหก หยวนและราคาต่ำสุดจากสถานีโพนโฮงเมืองวังเวียง สามหมื่นแปดพัน กีบหรือ ยี่สิบเอ็ด หยวนการจ้องหาจุดอ่อนของประเทศอื่นนั้นมาวิพากษ์วิจารณ์กล่าวโจมตีเป็นการกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงที่ดีต่อกันมานาน ซึ่งสื่อมวลชนไทยต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งมากขึ้นในการพัฒนาเส้นทางรถไฟลาวจีนเป็นหนึ่งในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางซึ่งทั้งอยู่ในเส้นทางของทางรถไฟสิงคโปร์คุนหมิงของอาเซียนและก็เป็นส่วนหนึ่งที่เชื่อมต่อไปถึงรัสเซียและยุโรปเป็นโครงการสำคัญลำดับต้นๆของการเชื่อมโยงอาเซียนคุนหมิงตามข้อตกลงของรัฐมนตรีคมนาคมและขนส่งอาเซียนในครั้งที่เจ็ดที่รับประกันความปลอดภัยประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายเพื่อสนองต่อการค้าการท่องเที่ยวและเป็นโครงการที่ประชาชนลาวภาคภูมิใจที่สุดในตอนท้ายของบทความเขียนว่าระบบการเมืองของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั้นมีเนื้อแท้คือประชาธิปไตยและประชาชนโดยไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นไม่สร้างความปั่นป่วนหรืออยู่เบื้องหลังความไม่สงบในต่าง